สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิษณีเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งพิษณีนะคะชวนทุกท่านแต่งชุดไทยไปเที่ยววัดดังในจังหวัดราชบุรีกันหลายวัดแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่วัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั่นก็คือหลวงพ่อแก่นจันทร์ค่ะ และภายในคลิปจะเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะ
หลวงพ่อแก่นจันทน์วัดช่องลม เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท สร้างด้วยโลหะทองสำริดส่วนล่างแกะจากไม้จันทน์มีความสูง 2.26 เมตร มีความแตกต่างจากพระปรางอุ้มบาททั่วไป คือ พระหัตถ์ทั้งสองของหลวงพ่อจับอยู่ที่ม้วนผ้า ซึ่งยื่นออกมาจากบาท ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแก่นจันทน์ที่มีผู้คนเคารพนับถือกันจำนวนมาก เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดราชบุรี ที่จุดนี้ของวัดช่องลมมีซุ้มประตูจีนเก่าแก่ แต่เดิมที่ยังไม่มีการบูรณะ ตัวซุ้มสร้างด้วยอิฐและปูน ประตูทางเข้าทำจากไม้ ซึ่งซุ้มประตูจีนนี้เป็นหลักฐานว่า ที่นี่เคยเป็นบ้านเรือนของชาวจีนอายุเก่าแก่ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อนค่ะ ห่างไปจากวัดช่องลม 200 เมตร เราจะพบกับศาลากลางจังหวัดราชบุรีเก่า โดยปัจจุบันได้มีการปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติราชบุรี ซึ่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองราชบุรี ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ รวมไปถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในจังหวัดราชบุรีค่ะ ทางริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรี มีประติมากรรมขนาดใหญ่ที่เป็นรูปปั้น เด็กสีขาวนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เรียกกันว่าเด็กดิน มีขนาดสูง 6.5 เมตร กว้าง 7.5 เมตร ที่ออกแบบโดย ทวีศักดิ์ศรีทองดี หรือที่รู้จักกันในชื่อโลเล ที่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองยังมีมังกรพ่นน้ำค่ะ มีลักษณะเป็นมังกรทองสองตัวพันรอบโอ่ง ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเมอร์ไลออนของประเทศสิงคโปร์ อีกทั้งด้านหลังนั้นมีหอนาฬิกาสนามหญ้าราชบุรี ที่ถูกสร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามด้วยค่ะ และในช่วงเย็นวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ ที่ริมแม่น้ำยังมีตลาดเก่าโคยกีด้วยนะคะ มีการจำหน่ายอาหารและสินค้าต่างๆด้วยค่ะ ห่างจากหอนาฬิกาไม่ไกล ที่นี่มีวัดศรีสุริยวงศารามวรวิหาร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า วัดศรีสุริยวงศ์ค่ะ ภายในวัดนี้มีพระอุโบสถที่โดดเด่น เนื่องจากอุโบสถของวัดนี้เป็นศิลปะตะวันตกแบบกอธิก ซึ่งอุโบสถสร้างตามความนิยมของชาวบ้านในสมัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ค่ะ
อะไรกันบ้างคะในวันนี้ค่ะกับ 2 วัดนะคะ นั่นก็คือวัดช่องลมและวัดศรีสุริยวงศารามวรวิหารค่ะ สุดท้ายนี้นะคะพิษณีอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาสัมผัสเสน่ห์ราชบุรี one day trip ค่ะ ที่เที่ยวหลากหลายใกล้กรุงเทพมหานครค่ะ และในคลิปหน้านะคะพิษณีจะเชิญชวนทุกท่านแต่งชุดไทยไปเที่ยววัดดังวัดไหนในจังหวัดราชบุรีกันอีก อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ